เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Endless Legend นะครับ หลังจากที่ผมได้เล่นไปทุกเผ่าแล้วนะเงี้ย ก็คือถ้าเกิดเราจะฝึกเล่นเกมนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ Introduction อันเนี้ยก็จะเป็นบทสอนนะครับ เรามาพูดถึงเผ่ากัน อันเนี้ยในเกม Endless Legend นะครับ เราสามารถเลือก Empire ได้ว่าเราจะมี AI เนี่ยทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ถ้า 8 Player AI ก็จะมี 7 ตัวนะครับ สามารถเอาเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้ Speed เกม Normal เนี่ย มันคือ turn ที่เราเล่นจบนะครับ ถ้า Slow ก็ 450 turn ถ้า Endless นี่ก็ 600 turn น่ะกว่าเกมจะจบ แต่ถ้า Fast ก็แค่ 150 turn ก็จบแล้วนะครับ เราสามารถปรับ Advanced ได้ด้วย เช่น เวลาต่อสู้เนี่ย เราสามารถให้เขาสู้กันเร็วๆได้นะครับ แล้วก็การชนะเราสามารถชนะได้หลายแบบนะครับ เนี่ย eliminate victory ก็ได้นะครับ Eliminate victory ก็คือสามารถครอบครองทุกเผ่าอ่ะ ตีทุกเผ่าตายอันเนี้ย ชนะแบบ eliminate victory expansion เนี่ยก็คือกินแมตไป 80% ก็ชนะนะครับ economic ก็คือเงินได้ 99999 9 แสนอ่ะว่าง่ายๆล้านหนึ่งขาดบาทหนึ่งอ่ะชนะนะครับ diplomacy เนี่ยเราต้องเป็นเพื่อนถ้าเราสามารถสร้างความเป็นเพื่อนได้อะเราได้แบบหลายๆเผ่าเราก็จะ Victory แบบ Diplomatic ไปเลยนะครับ Wonder Victory นี่ก็คือสร้างสิ่งมหัศจรรย์เสร็จก่อน Science เนี่ย search ได้ 5 ก่อนก็ชนะไปเลยนะครับ Supremacy Supremacy อันนี้ผมไม่รู้นะ กองทัพของคุณอันตรายและทรงประสิทธิภาพเหนือศูนย์กลางกำลังทั้งหมดบนดาวอาริกา นอกเหนือจากเมืองคุณเองแล้ว คุณยังยึดเมืองหลวงของจักรวรรดิอื่นๆได้ทั้งหมด ก็จะเป็นของคุณนะ มันก็เหมือนกับEliminate นะครับ Quest Victory อันนี้ก็คือ Quest อันนั้นนะครับ Share Victory ก็คือถ้าเกิดเราเป็นพวกของใครแล้วคนนั้นชนะเราชนะด้วยครับ <laughs> เนี่ยเราสามารถปรับได้ World Map นะครับ ปรับแผนที่ได้ New World 2 อันนะครับ Scatter เป็นเกาะนะฮะ Simulacral ก็ 2 อันเหมือนกัน เราจะมาวิเคราะห์เผ่ากันนะครับ เผ่ากูติส อันนี้โหดเล่นง่ายนะครับ เดคเคนนี่ก็ทั่วไปนะครับ เผ่าโรบิงแคนเนี่ยจะเกรียนหน่อยคือเราสามารถที่จะ ยังไงอะ block market ได้ไม่ให้คนซื้อของได้ เผ่าออเดนเมดอันนี้คือ unit โหดตีแรงนะครับ เผ่าเนโคเพกสามารถสร้าง unit จากศพได้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ Water โหดอยู่นะครับ ตรงสามารถ swap ไปที่ไหนก็ได้ Broken Lord ต้นเกมกาก late game โคตรโหดนะครับ Windwalker นี่ก็โหดเพราะว่าค่าอุตสาหกรรมเมืองเพิ่มเยอะ Forgotten นี่เกรียนเลยนะครับ Forgotten สามารถปล้นวิทยาศาสตร์คนอื่นได้ปล้นเงินได้นะครับ เอาลอยี่ฮีโร่ดีแต่อย่างอื่นกากนะครับ เล่นยากที่สุดในเกมแล้วเผ่านี้ การที่เราจะขยายบ้านเราต้องเอาลูกแก้วมาขยาย ซึ่ง ผมว่ามันทำให้เมืองโตช้ามาก มองโก้นี่ก็โหดนะครับ สามารถ ดำน้ำ มาถึงลงน้ำได้เลยนะครับ กาปากุนี่ก็โหด โดยเฉพาะโกเลมไรเดอร์ตัวนี้ตีแรงมากนะครับ นี่ส่วนไมแคล่าเนี่ย อาจจะยังไม่โหดจนกว่าจะทำ quest สมบูรณ์นะครับ ถ้าทำ quest เสร็จปุ๊บโหดเลย นะครับ โอเค ถ้าพูดถึงเกมนี้ก็สนุกดีนะครับ ก็ เราก็พูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ